CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตีหนึ่งสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
สวัสดีวันพฤหัสครับทุกคน เปิดกันหรือเปล่า Epic and Show Time Over-The-Top Pass B ครับ 200/200 จ้า <laughs> มากันอยู่ 4 ตัวครับ มากันอยู่ 4 ตัวโรนัลดินโญ่ร่างนี้ตันอยู่ที่ 107 ครับ มาร์คฟันโบเมลเป็นร่างใหม่ของ eFootball มาให้เราเปิดร่างนี้ตันอยู่ที่ 104 เดี๋ยวเข้าไปดูกันโรดี้ครับร่างนี้ออเชสเตอร์ตันอยู่ที่ 106 นะครับ แล้วก็เจเรมี่โดกูครับ ตันอยู่ที่ 105 อ่ะ ใครเปิดร้อยแตกบ้าง ใครเปิดร้อยทองแล้วได้นักเตะที่ต้องการบ้าง เม้นบอกกันหน่อยครับ มาคลิปนี้พาทุกคนมาส่องแพ็ค Epic and Show Time Over the Top Pass B ครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอไปดูโค้ดกันหน่อยครับ โค้ดใหม่โค้ดใหม่ โอ้โห นี่มาแล้วมาแล้วโค้ดใหม่ครับ ผมว่าผมจะจัดนะ 750 ทองครับ คุ้มคุ้มทุกคน ร่างนี้เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อย อ่ะ แฟรงค์ไลกาดครับ ปี 0506 มาพร้อมกับสองตัวแมนซิตี้ อะไรวะเนี่ย แฟรงค์ไลกาดมาพร้อมกับแมนซิตี้ได้ไงวะเนี่ย แฟรงค์ไลกาดมาพร้อมกับ2การ์ดไฮไลท์ครับ เปโดกับนิโก้กอนซาเลสของแมนซิตี้ <laughs> ลาซิโอกับแมนซิตี้ครับ มากับพร้อมกับแฟรงค์ไลกาดได้ยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าแฟรงค์ไลกาดร่างนี้น่าสนใจครับ 750 ทองทุกคน โอ้โห ดูสิ Quick Counter 89 ครับ ผมว่าหลายคนจัดแน่ๆครับ ผมคนหนึ่งที่จัดแน่ๆครับ แต่เดี๋ยวไปดูไส้ในก่อนว่าเขา boost อะไรนะ <laughs> บวกหนึ่งอะไรนะ เอา Y 89 Quick Counter 89 ครับแฟรงค์ไลกาดตอนนั้นคุมบาร์เซโลนาอยู่1ฤดูกาลครับ ไปดูกันหน่อยว่าบวกอะไร U23 ครับ U23 ครับ อายุไม่เกิน 23 ปี booster card training card นะครับ 200% นะ บวกหนึ่งที่ tight possession กับ balance โอ้โหบวกหนึ่งไม่น่าสนใจเลยวะโอ้โห ขัดใจชิบ บวกหนึ่งโอ้โห บวกหนึ่ง tight possession การครองบอลครับทุกคน โอ้อะไรครับเนี่ย balance มันจะมีประโยชน์อะไรครับ มันไม่มีประโยชน์เลยนะ ไม่บวกหนึ่งการครองบอลกับ speed ก็ได้นะ หรือว่าจบสกอร์ก็ยังดีนะ บวกหนึ่ง balance บวกหนึ่ง อะไรครับเนี่ย high position ไปดู link up play กันหน่อยครับอ่ะ centerpiece ครับ อยู่ที่ Orchestrator ตำแหน่ง CMF นะครับ Orchestrator ตำแหน่ง CMF นะ link up กับ key man ปีกซ้ายปีกขวาครับ ต้องเป็น Prolific Winger เท่านั้น ฉะนั้นแน่นอนครับ Epic ของเราจะมาเป็น Prolific Winger แน่นอนครับ โรนัลดิโญเดี๋ยวไปดูมา750ทองครับ ตอนแรกว่าจะจัดนะ แต่บวกหนึ่งขัดใจวะ <laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวคิดดูอีกที โอ้โห จะรอนั่นไหม รอเป๊ปไหม ยังมีเวลาครับ อ่ะเดี๋ยวนะ อยู่กับเราไปจนถึงเมื่อไหร่เนี่ย อยู่กับเราไปจนถึงโอ้โห90วัน3เดือนทุกคน3เดือนครับ ไม่มีปัญหา ยาวๆ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมีโปรทองด้วยนะทุกคน โปรทองครับ อยู่กับเรา13วันนะทุกคน อยู่กับเรา13 2อาทิตย์2อาทิตย์14วัน14วัน อยู่กับเรา14วันนะ ไปดูกันก่อน โปรทองครับนี่ ขอแนะนำว่าอย่าเอาไปเปิดแพ็คเลยครับ โปรทอง ผมละ ทดลองมาเยอะละ เปิดแพ็คใช้โปรทองเปิดแพ็คไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยจริงๆอ่ะ39 บาทครับได้260ทองครับ150 บาทไม่ใช่159 บาทได้840ทองครับ แล้วก็299ได้1,630ทองครับ แนะนำให้เอาไปซื้อแพ็คดีกว่า แนะนำให้เอาไปซื้อแพ็คดีกว่านะครับ โอเค มา เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก็ปกติเนาะ ปกตินะครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงนะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับ ปกตินะ โอเค ไปดูแพ็คครับสองอย่างนะ อย่างอื่นก็ เดี๋ยวนะ Player of the Week ครับ ประจำสัปดาห์มากันอยู่ 11 ตัว เปิดได้ 3 ตัวเช่นกันครับ เหมือนเดิมครับ ผมไม่เข้าไปเจาะนะ เดี๋ยวเวลามันมีน้อยครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงคลิปนี้กี่โมงนะทุกคน อ่ะ แพ็คหนึ่งก็จะเป็นแพ็ค อะไรเนี่ย AFC Asian AFC Asian เป็นแพ็คอินโดนะ มีนักเตะอินโดหมดเลยฮะ แต่ว่า ใครจะจัดก็จัดไปครับ นักเตะอินโด 4 ตัวนะ ไปดูแพ็ค Epic กันดีกว่าครับ ไปครับ ไปดูตัวแรกกันเลยครับ มาร์ค ฟันบอมเมล ร่างนี้เป็นร่างแรกของ eFootball ครับ ร่างนี้อายุ 28 ปี สูง 187 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ มาในปี 0506 พร้อมกับแฟรงค์ไลกาดที่คุม FC บาร์เซโลนาอยู่ 1 ฤดูกาลครับ Orchestrator ยืนตำแหน่งได้ 2 ตำแหน่งครับ CMF กับ DMF นะ เด่นไปทาง น่าจะเป็นการครองบอลมากกว่าเนาะ นี่ไง จ่ายบอลครองบอลประมาณนี้ครับ กลางๆนะ ตันอยู่ที่ 104 ครับ ฟันโบเมลถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ได้ใช้แล้วคุณภาพ 3 เต็ม 4 นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ 2 เต็ม 4 ครับ booster เม็ดแรกที่ passing ครับ บวก 3 ที่ ส่งสั้น ส่งยาว ปั่นโค้ง แล้วก็ kicking power ครับ ดูสกิลกันหน่อยครับ One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว through passing จ่ายบอลทะลุช่อง One touch pass สกิล cross บอลไกลครับ outside curler สกิลปั่นก้อย และสกิลพิเศษ phenomenal pass ครับจ่ายบอลในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีครับ Low lofted pass เป็นสกิลจ่ายบอลต่ำในระยะไกลนะ interception ครับ สกิลแย่งบอล blocker สกิลดักบอลครับ sliding tackle ครับ สกิลสไลด์บอลเป็น meta อะไรนะร่างภาคนี้ sliding tackle Fighting spirit ครับ สุดท้ายนะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ยัดสกิลครองบอลไปด้วยก็ดีนะครับ Sole control ครับ double touch ครับ ใส่เข้าไป แล้วก็สกิลยิงแถว 2 นะ long range shooting ครับ dribbling shot tackle shot ใส่เข้าไปครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบเลยครับ ใส่ man marking ไปด้วยก็ดีนะ ไปดูโรนัลโญ่ครับร่างนี้ตันอยู่ที่ 107 ครับ อายุ 25 ปี สูง 182 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ มาในปี 0506 พร้อมกับแฟรงค์ไลกาดนะ ปีนั้นน่าจะ 2 แชมป์นะ แฟรงค์ไลกาด ร่างนี้มาใน playstyle Prolific Winger แสดงผลในตำแหน่งปีกเท่านั้นนะครับ ถ้าจับไปเล่น AMF ก็จะเป็น offside นะ SS ก็จะเป็น offside นะ ประมาณนี้ Prolific Winger ดูการใช้เท้ากันหน่อยครับโรนัลโญ่ถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ได้ใช้แล้ว 3 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 2 เต็ม 4 นะ booster เม็ดแรกที่ ball carrying ครับ บวก 3 ที่ dribbling tight possession สองพี่น้องครองบอล การเลี้ยงบอล การครองบอล speed แล้วก็ balance ครับ อ่ะ booster มา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ booster ดูสกิลกันหน่อยครับ Chip Defense Flip Flap Cut behind turn Sole control 4สกิลครองบอลครับ ธรรมดานะ และ 2 สกิลครองบอลพิเศษครับ Momentum Dribbling อัน Momentum Dribbling กับ Acceleration Burst ครับ โอ้โห ใส่การครองบอลมาเหนือเหนือเลย โอ้โหใครจะแย่งบอลล่ะครับเนี่ย Momentum Dribbling ครับ เป็นสกิลครองบอลพิเศษที่ buff ค่าพลังการครองบอลของโรนัลโญ่ในแดนหน้ากรอบเขตโทษคู่แข่งไปจนถึงเส้นหลังประตูคู่แข่งนะครับ Acceleration Burst เป็นสกิล จุดกระชาก สปีดต้นให้บอลติดเท้าได้ดีครับอ่ะ Long range curler ครับ สกิลปั่นโค้ง through passing จ่ายบอลทะลุช่อง outside curler สกิลปั่นก้อยและ no look pass สกิลแบบจ่ายบอลแบบไม่มองนะ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ยัดสกิล Fighting Spirit เข้าไปก่อนเลยครับ ไม่มี Fighting นะ Fighting Spirit ครับ มี double touch ครับ ใส่เข้าไปครับ จะเป็น special double touch นะเขามี flip flap กับ Sole control ไว้แล้วเนาะ ใส่ double touch เข้าไป Marseille turn ครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วที่เหลือก็แนะนำใส่ pinpoint crossing ฮะ เข้าไปเขาเล่นริมเส้นก็อาจจะได้ใช้บ้างเป็นบางครั้งนะครับ และที่เหลืออีกก็เป็นตระกูลยิงเลยครับ ยัดเข้าไป Long range shooting ครับ dribbling shot knuckle shot acrobatic finishing first time shot ใส่เข้าไปหมดเลยครับ ถ้าใครมีใส่ได้ก็ใส่เข้าไป <laughs> โอเคประมาณนี้ อ่ะ ตัวต่อไป เจเรมี่โดกูครับร่างนี้อายุ 23 ปี สูง 175 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับ มาในปีนี้แหละ แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นได้ 2 ตำแหน่ง ปีกซ้ายปีกขวา เล่นได้ 4 ตำแหน่ง ปีกซ้ายปีกขวาบนล่างอ่ะ ร่างนี้มาใน playstyle prolific winger ครับ แสดงผลทั้ง 2 ฝั่งเลยนะ แบ็กปีกซ้ายปีกขวาไม่ใช่แบ็ก ไปดูการใช้เท้ากันหน่อยครับ โดกูถนัดเท้าไหนวะ เดี๋ยวดูหน่อย โดกูถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ2เต็ม4นะ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ต่ำนะ low ครับ บาดเจ็บบ่อยหน่อย ฟิตต่ำหน่อยนะครับ booster หมายแรกที่ Agility ครับ บวก 3 ที่ speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina นะ ดูสกิลกันหน่อยครับ double touch flip flap Marseille turn chop turn cut behind turn โอ้โห sole control โอ้โห ที่กล่าวมาทั้งหมด 6 สกิลนี้เป็นสกิลครองบอลทั้งหมดครับทุกคน และยังไม่พอ บวกอีกหนึ่งสกิลพิเศษ Momentum Dribbling เพิ่มประสิทธิภาพในการเลี้ยงบอลในแดนคู่แข่ง แดนหน้ากรอบเขตโทษไปจนถึงเส้นหลังประตูคู่แข่งครับ โอ้โห จะเลี้ยงไปไหนฮะ Long range curler ครับ สกิลปั่นโค้ง pinpoint crossing cross บอลริเซนและ gamesmanship สกิลเรียกฟาวครับอ่ะถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่ Fighting Spirit หรือว่า super sub ไปด้วยนะครับ ที่เหลือก็ยัดสกิลตระกูลยิงไปหมดเลยครับอ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ไปดูโรดี้ครับร่างนี้ตันอยู่ที่ 106 ครับ อายุ 29 ปีสูง 190 เซนติเมตรถนัดเท้าขวาครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใน playstyle orchestrator ครับ เล่นได้ 2 ตำแหน่งก็คือ CMF กับ DMF ตำแหน่งหลักเป็น AMF ไม่ใช่ ตำแหน่งหลักเป็น CMF แต่ว่าสามารถเล่น DMF ได้ค่าพลังไม่ตกนะครับ การใช้เท้าครับโรดี้ถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ3เต็ม4ครับ ความเล่นคงเส้นคงวาครับ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์2เต็ม4ครับ booster หมายแรกที่ Acceleration บวก 3 ที่ส่งสั้น ส่งยาว จบสกอร์ แล้วก็ Kicking Power ครับ ดูสกิลกันหน่อยครับ Long range shooting ครับ สกิลยิงไกล One touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Two passing จ่ายบอลทะลุช่อง Weighted pass สกิล cross บอลไกลครับ และ Phenomenal Pass เป็นสกิลพิเศษที่ช่วยให้จ่ายบอลในขณะที่ร่างกายทรงตัวไม่ดีครับ Low lofted pass เป็นสกิลไต่บอลต่ำในระยะไกลครับ Man marking สกิลตัวประกบ Interception สกิลแย่งบอล Blocker ครับสกิลตักบอล และสกิลพิเศษอีกหนึ่งสกิล Long Range Tackle เป็นสกิลที่ช่วยให้แย่งบอลได้ไกลขึ้น ยืดขาได้ยาวขึ้นนะครับอ่ะเปิดหรือเปล่าทุกคน เปิดหรือเปล่า200/200ผมว่าผมไม่เปิด <laughs> เป็นตัวเก่าที่ไม่ค่อยดึงดูดสักเท่าไหร่ แต่ว่ามีทองฟรีอยู่นิดหน่อย ขอลองสัก100 200ก็ยังดีเนาะอ่ะ หมดแล้วมั้ง 197ว่ะ ทำไมไม่200มันจะได้กดสัก2ทีนะ พอนะทุกคน กดสัก100ดอกเฮ้ยไม่ใช่100โอ้โห กด100ทองก็พอ แพ็คนี้คงไม่เปิดนะครับไม่ล่านะ ถ้ามันได้มันก็ได้ใครเปิด100ทองแล้วได้บ้าง ถ้าใครเปิด100ทองแล้วได้นี่คือ สุดๆครับ คุณนี่โคตรสุด คุณนี่โคตรสุด นะ1 2 3 4 5อ่ะ 1 5 1ครับทุกคน5 1ครับ มา 1 2 3แตกครับ โอ้โหโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณ channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บาย ฝากเปิดแพ็กเกจนะครับ ทอง 100